ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองฉันทำเพื่อตระกูลจิน
เธอกลัวว่าเสียสามีเสียลูกแล้วจะไม่มีจุดยืนมากกว่า
ฉันไม่เป็นเถ้าแก่นี้ก็ได้นะ
แต่ให้เราหลับหูหลับตาไม่ได้แล้วนะ
ต้องการยังไงล่ะ จะขับไล่ฉันเหรอ แล้วตัวเป่าล่ะ พวกเธอจะจัดการตัวเป่ายังไงฮะ
เธอหลอกเรามาเกือบสิบปีถ้าไม่จัดการอย่างยุติธรรมจะเท่ากับผิดต่อพี่ใหญ่และทุกคน
อืม
ฉันจะส่งตัวเป่าไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้พอเขาโตขึ้นแล้วค่อยเล่าความจริงให้ฟัง ยังไงก็ตามเธอก็ยังเป็นซ้อใหญ่ ฉันรู้ว่าเธอถูกบังคับแต่ยังไงตัวเป่าก็ไม่ใช่ทายาทตระกูลจินทำให้เสื่อมเสียชาติตระกูลแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอขายหน้า พรุ่งนี้เช้าตรู่ กลับไปบ้านแม่ซะ
จิเซียงจิเซียง
เดี๋ยวฟาตาจะไปส่งที่สถานีรถไฟ
ตัวเป่าล่ะ ถ้าเขาตื่นแล้วไม่เห็นฉันต้องร้องไห้แน่ๆ
เธอห่วงเขามากนะ ตอนเป็นฝีดาษเธอก็กลัวติดเชื้อเขาอยากไปเรียนเธอกลัวเสียลูกแล้วไร้ฐานะ เธอเคยเห็นเขาเป็นลูกชายบ้างไหม
หยุดคิดได้แล้ว ตัวเป่าไม่ใช่ทายาทตระกูลจินเธอหมดหวังแล้ว
เมื่อก่อนฉันผิดเอง แต่ฉันเป็นคนเลี้ยงดูตัวเป่าจนโตหมามันยังรักลูกของมันแต่ฉันเป็นคนนะ
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่
ตัวเป่า
แม่แม่จะไปไหนอ่ะ
พอดีแม่ต้องไปเรียนต่อที่ฮ่องกง
อาโกหกแม่เป็นผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ไม่ต้องเรียน
ตัวเป่า แม่ทำความผิด ต้องกลับบ้านยาย
ฮะงั้นผมไปด้วยคน
คุณชายน้อยเซนต์แมรี่ที่เซี่ยงไฮ้รอเธออยู่นะ
ผมจะอยู่กับแม่
ตัวเป่าลูกผู้ชายต้องมีศักดิ์ศรีไปกับอาไปเรียนเลย
ไม่เอาไม่เรียนแล้ว
ซ้อใหญ่ ฉันจะให้หนึ่งร้อยเหรียญปล่อยตัวเป่าแล้วไปซะ
ตัวเป่าเด็กดี เชื่อแม่นะ อยู่กับอาหญิงนะ เงินหนึ่งร้อยนั่นน่ะ ฉันไม่เอาหรอก ฝากไว้ให้ตัวเป่าเรียนหนังสือก็แล้วกันนะ
ไม่เอาเหรอ
เมื่อก่อนฉันคิดไม่ซื่อเอง ฉันไม่รู้ว่า ลูกชายกตัญญูมาก ไม่มีตัวเป่า มีเงินเป็นพันก็ไม่มีประโยชน์ ฉันไม่ต้องการอะไร ขอแค่ตัวเป่าได้เรียนหนังสือก็พอตัวเป่า ไปซะลูกนะ
ผมจะอยู่กับแม่
ตัวเป่า ตัวเป่าเด็กดีฟังแม่นะ
แม่
ลูกถ้าเป็นเจ้าคนนายคน อยู่กับแม่ไม่มีอนาคตหรอก
น่าสงสารจังเลย
ฉันบอกแล้วว่าซ้อใหญ่เห็นตัวเป่าเป็นลูกแท้ๆ
พาเขาไปเลยตัวเป่าไปเถอะลูก
น้องเล็กฉลาดมาก วางแผนแยบยล
ไม่เอา
หลอกกันอีกแล้วเหรอ
ซ้อใหญ่ แล้วก็อยากรู้ว่ารักตัวเป่าแค่ไหน
ซ้อใหญ่ เราไม่พรากลูกออกจากอกแม่หรอกไม่ยอมปล่อยให้ซ้อโดนคนที่บ้านดูถูกหรอก นี่ เราขอเป็นตัวแทนบรรพชนลงโทษซ้อพาตัวเป่าไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้ ตัวเป่ายังคงเป็นคุณชายน้อยของบ้านจินส่วนซ้อยังคงเป็นคุณนายใหญ่ ซ้อจะต้องสั่งสอนให้ตัวเป่าได้ดิบได้ดี
จริงเหรอ
อืม
ขอบคุณมาก ขอบคุณนะจินเซียง
ขอบคุณอาหญิง
ตัวเป่า คราวหน้าเจอกันหลานคงจะสูงกว่าอาเยอะเลย
ผมจะคิดถึงทุกคน ผมจะคิดถึงอาหญิงครับ
เด็กดี รักษาตัวด้วยนะ
อืม พี่ใหญ่อยู่บนสวรรค์ ปกปักรักษาทุกคนแน่นอน
繁华盛世，走遍深渊穷途，前程路向没法测。